ไอคอนสยาม
แม่นไอคอนสยาม
เห็น เขาเอาลง YouTube นี่นะมันจะมองแบบอันนี้ไหม จะเบาว่างามงามว่ะ
อันเดยวลองถ่าย FC เบิ่ง เป็นสันเป็นสันออกแบบอะไรแบบสุดยอดมากๆเลย ไป ขึ้นไปสันสุดท้ายสันข้างบน
สุดท้ายแล้วเนี่ย
พูดข้างบน มันจะมีจุดชมวิว
เราจะไปโซนวิว
สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กะอยู่ที่ ท่าเรือท่าซางนะมากับเพื่อนคือเก่า กะมื้อนี้ก็ถือว่าจะพากันไปทั่วไปเที่ยวพาเป็นไกด์นำเที่ยวพาเพิ่นเที่ยวอยู่ ย่านแถว แถวๆนี่เบิดมื้อเลยล่ะ
สบายดี FC บ่าวซูนทุกคนเด้อ
มื้อนี้ศูนย์จะพาเพิ่นไปไอคอนสยามนั่นเอง เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เคยไปจักเทื่อไอคอนสยาม เพิ่นได้มาอะไรศูนย์ก็เลยถือโอกาสพาเพิ่นไปเที่ยวห้างที่แบบห้างดังที่สุดเลยแหละของเมืองไทย ว่าจะเป็นจะไรก็ติดตาม สองคนเฮาไปพร้อมๆกันเด้อเนาะเดี๋ยวศูนย์ก็ ตอนนี้ยังรอท่าเรืออยู่เพราะว่าศูนย์ซื้อตั๋ว30 บาทเป็นเรือ อันนั้นเรือนำเที่ยวนะเป็นเรือนำเที่ยวแต่ว่ามันก็สิมีสันลานผ้าให้เฮาขึ้นไปถ่ายข้างบนได้นั่นเอง ไปเดี๋ยวเฮา เดินทางกันเด้อ ไปพี่น้องตอนนี้เรือกำลัง จะมา เทียบท่าแล้ว อ๋อ นี่เรือมาแล้วลำนั้น ก่อนเรือจะมาถึงเขาก็พนักงานเขาก็ เตือนก่อนให้นักท่องเที่ยวหรือว่าลูกเรือ มา รอท่าอยู่ที่ โป๊ะเรือนั่นเองนะ นักท่องเที่ยวหลายมากๆทุกคนมานี่สวยมากแบบ มาเห็นนักท่องเที่ยวหลายแต่แบบม่วนเลย โอ้นักท่องเที่ยวก็ มารอหลายเลยทุกคนเลยได้เรือมาแล้ว เรือมาแล้ว
เมาคืน
<laughs> เป็นจะไรเมาคืนบ่
เมาคืนว่ะ
โอ้ยเมาคืนเลย นี่ได้เรือแบบนี้ได้เขาจะขึ้นเดี๋ยวเจ้าขึ้นไปข้างบนไปถ่ายข้างบนโอ้งามขนาด ได้เห็นวิวกรุงเทพแบบงามเลย
จอดจอดจอดเข้านาจอด จอดเข้านา
ไประวังเลย เข้าไปเรือก็ระวังเลย
เอาไปก่อนเลย อันตราย
ไป คนขึ้นลายไปหน่อยคนขึ้นลาย ไป
ตัวด้วยจ้า อันนี้ก็สองคน ไปต่อไปนะ วัดอรุณ ไอคอนสยาม
ไปแล้วขึ้นไปข้างบนไปชมวิวข้างบน อย่าพาไปขึ้นไปข้างบนเป็นบ่เคยขึ้นจักเทื่อโอ้ยเรือออกแล้ว ขึ้นไปแล้ว เป็นจังได๋ครับบ่
โอ้ยเมาเรือว่ะ
เมาเรือ
แต่ละวัน
เมาเรือแบบว่า วิวแบบนี่แหละสุดยอดเลยวิวอันนี้อันนั้นได้บัตรอรุณ
อะไร
นี่บัตรอรุณ
โอ้
เป็นพระเจดีย์ขาวๆอันนี้บัตรอรุณ <laughs>
โคตรกันบ่
เป็นจังไดเจ้าได้มานั่งเรือ
ฮะ
คักบ่ได้มานั่งเรือ
ก็รู้สึกดีอยู่เนาะแบบสบาย
นี่ก็จะเป็นครั้งแรกแต่ว่า
สบายโตดีว่ะ
เป็นครั้งแรกเนาะที่มานั่งเรือแม่นบ่
แม่นครั้งแรกเลย
<laughs>
เห็นเบิ่งแต่ในคลิปแต่ละคนเขาเอาลงว่าป๊าดมุมก็คักแหน่ละพาย
แม่น
ได้เปิดหูเปิดตาแหน่จังมื้อเช้า
นี่บัตรอรุณ วันนี้ก็นักท่องเที่ยวหลายเลยเขามักจะ ไปแต่งชุดไทยกันหลายเดี๋ยวปนาจะพามา
อันนี้เขามีแสดงหยังมวยไทยบ่เห็นอยู่ในคลิปบ่าวศูนย์เอาลง
เขา
แม่นบ่
จะมีเป็นบางช่วง
โอ้เขามันบางส่วนเนาะ
บางช่วงเขาจะเอาศิลปะของไทยมาแสดงให้นักท่องเที่ยวเบิ่งนะ
เบิ่งมุมบัตร
นี่เด้วัดอรุณ งามหลายเลย ปาติโตนักท่องเที่ยว หลายขนาดเลย โอ้โหนักท่องเที่ยว สุดยอดเลย วัดอรุณนี่มองจะได้กับแบบสวยงามแบบศักดิ์สิทธิ์แบบ เป็นวัดหนึ่งที่แบบโอ้โหแบบนักท่องเที่ยวให้ความสนใจแบบมาเที่ยวแบบตลอดมื้อตลอดวันเลย เป็นจะได้คนหลายบ่ คนหลายขนาดเนาะ
นี่เขากำลังสิขึ้นเรือเนาะ
พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่เคยมานี่ก็เป็นครั้งแรกของเพิ่นที่บ่าวซูนได้พาเพิ่นมาเพิ่นก็ไปถ่ายคลิปของเพิ่นเด้อ <laughs> ต่างคนต่างถ่ายคลิปเนาะคนบ่แบบว่าเพิ่นบ่เคยมาแบบมาเห็นแบบนักท่องเที่ยวหลายๆเพิ่นน่าจะดีใจแหละได้มาถ่ายคลิปให้พี่ๆ FC เพิ่นเบิ่ง ไปเด้อไปเด้อ
ก็จะมาถึงแล้วนะทุกคน
นี่ได้ห้างที่งามที่สุดในประเทศไทยห้างดังที่สุด
ไอคอนสยาม
แม่นไอคอนสยาม
เห็น เขาเอาลง YouTube นี่นะมันจะมองแบบอันนี้ไหม จะบอกว่างามงามว่ะ
อันเด้ลองถ่าย FC เบิ่ง เป็นสันเป็นสันออกแบบอะไรแบบสุดยอดมากเลย
จักสั่นก่อน
หลายประมาณ 7-8 ชั้นที่เราจะขึ้นไปได้
ไอคอนสยาม ไอคอนสยาม
ประมาณนั้น
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ไอคอนสยาม
ครับผม
ไอคอนสยาม
เดี๋ยวผมจะ
แต่
For passengers alighting here, please stand by at the exit.
รออยู่ท้ายเรือ เออ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
กล้าก่อ ใหญ่ขนาดนั้น
Please mind the gap between the boat and the pier.
นี่เป็นจุดเช็คอินเนาะทุกคนเนาะ
อยู่ไอคอนสยามจะมีรับส่งผู้โดยสารฟรีเลย
ขี่เรือฟรีบ่
ไปเดี๋ยวเราจะลงท่าเรือนี่แหละ ลงไอคอนสยามเดี๋ยวพาเพิ่น ทัวร์พาเพิ่นขึ้นไปไอคอนสยามแล้วก็ไปเบิ่งข้างในว่าจะเป็นจังไดจะหรูหราอลังการสไลด์อยู่ในห้างไอคอนสยามนั่นเอง แต่ว่าแต่ละสัปดาห์ก็จะบางทีก็จะมีงานเพิ่นเอามาจัดนะอยู่หน้าห้างไอคอนสยาม อันนี้ได้เห็นบ่สะพานตากสินน่ะรถไฟ
รถไฟยังไฟฟ้า
รถไฟฟ้า BTS
บ่ซอดติ
บ่ซอดหรอก <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
ลงไปเฮา
ไปพี่น้องเดี๋ยวลงไปหาไอคอนสยามกัน
เดินเดินเดินพาเที่ยวนะ เขาก็สิโดดลงเนาะ
ไป ฮอดแล้ว ย่างมา
เอาก็จะว่าลงนะ
ฮอดไอคอนสยามแล้วพี่น้องเอ้ยพาเพื่อน สมัยเรียนมาเที่ยวไอคอนสยามเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันเคยมาจักเทื่อนะ ศูนย์ก็มาเป็นร้อยเทื่อพันเทื่อเลย ก็เลยถือโอกาสมาพาเพื่อนมาเที่ยว
แต่ข้อยนี่มาครั้งแรกเนาะ
<laughs> ไม่เมาเรือวะเนี่ย
ก็สิเป็นแบบเซ่ๆจังหนึ่งตาลอยๆเนาะ
ตาลอยๆ
เมาเรือว่ะ บ้านติดแม่น้ำโขงแท้ๆยังเมาเรือว่ะ
แม่ละบ้านเจ้าที่แม่น้ำคลอง ไป
นะ
<laughs> ซ้ำสุดท้ายแล้วจะมีแต่สถานที่งาม
มื้อนี้บ่ได้มาคนเดียวมื้อนี้มาเที่ยวกับหมู่
เรือไปแล้วเรือไปปลาเลย
เรือไฟฟ้าสิได้ว่ายน้ำจับเลยทุกคน
<laughs> ว่าปานนั้นดอกยังสิระบายน้ำเขามีเรือฟรีเลยเด้ออยู่ไอคอนสยามมีเรือฟรีเลยเด้อให้ลูกค้า
มีเรือฟรีโอ้นั่งเรือฟรีได้ไหมครับ
นั่งเรือฟรีไปสะพานตากสิน หรือว่าจะสินั่ง รถไฟฟ้าสายสีทองบ่ สิพาเจ้าเข้าไปเบิ่งห้างข้างในย่างเข้าไปได้เด้ใครอยากย่างเข้าไป
อยากถ่ายรูปบ่
ถ่ายรูปได้
เป็นหยังกลางคืนสิเป็นแบบอันนี้บ่มีคอนเสิร์ตอิหยังบ่
แม่นกลางคืนจะมีคอนเสิร์ตเพิ่นจะมาจัด แต่ละสัปดาห์ก็จะมีงานต่างๆอยู่ห้างไอคอนสยาม ข้างในสามารถเข้าไปได้เด้อใครมันจะเข้าไป อยากเข้าไปถ่ายรูปก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ ส่วนประมาณเนี่ยเขาจะเข้าไปข้างในเบิดเพราะร้อนอากาศร้อนอยู่ข้างนอก
แต่ว่าอยู่ฮ้อน
ไปเดี๋ยวพาเข้าไปข้างใน
เอาไว้เป็นจั่งใดน้อ
หรูหราสุดยอดเลย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปยังห้าง ไอคอนสยามนะทุกคนพาเพิ่นเข้าไปไปยังเข้าไปก่อน จะมีน้ำตกน้ำยังอะไรอย่างเอาไว้นะตรง
เย็นๆทุกคนเย็นๆ
นี่น้ำตก เย็นนะเนาะ ไปเดี๋ยวไปจะพาขึ้นไปสันที่ 2หรือว่าสัน M หรูหราเลย
เนาะ ดูเรา
อยู่ข้างบนแห่งงามได้พากันไปเบิ่ง ข้างบนแห่งงาม
เอาบันไดเดือนคือ ยังพันหัวหันโห
โอ้
กระจกอ่ะ
อะไร
คิดว่าคนจอดหัวลงมาเหรอ
<laughs>
อ๋อ ไปทางไหนเนี่ย
หรือว่าอยากไปเบิ่งตลาดก่อนบ่
มีตลาด
มีตลาดได้ข้างในนี่
ไป ตลาดก่อนทุกอย่าง
มีตลาดเลยอยู่ห่างนี่แต่ว่าตลาดอาหารแพงสุดยอดเลย ได้พาไปเบิ่งอาหารอยู่ข้างใน มีแต่อาหารแบบเป็นนากินแต่ว่าราคาแรง
มีอาหารอีสานบ่
มีเบิดตำบักหุ่งตำหยังก็มี
มีอาหารอีสานนำเลยพี่น้อง
นี่ห้องน้ำ เขาสามารถเข้าไปไหลเลยถ้าว่าจะเขา ฮอดแล้วตลาดไทย อยู่ในห้างมีตลาดเซวะ
เออมีตลาดเลย
ไปยังมาทางนี้ เดี๋ยวสตรีทฟู้ด ข้างในแบบสุดยอดเลย แต่ว่าอาหารของข้างจะแพงเดี๋ยวพาไปเบิ่งอาหารราคาอาหารไปเบิ่งไป มักทุเรียนก็มีปะ มาเบิ่งนี้มาเบิ่งนี้
ไป
สุดจัด มึกใหม่ละ100ใหม่ละ200มี
อืม
แพงเกินวะ
บ่แพงครับบ่แพง
<laughs> บ่แพง
บ่แพง บ่แพงสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะ
แม่น
อาจสิแพงสำหรับเรานะ
ของกินหลาย
กินหลายเฮ็ดแล้วก็ เออ เกี่ยวปากเนาะเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวสิพาไปไสต่อเลย
ขึ้นไปชั้นข้างบนข้างบนก็จะเป็นชั้นที่ขายสินค้าทั่วไปนั่นแหละ
เอา
ไป
พาไปทางไปข้างบนเนาะ
ขึ้นไปชั้นสุดท้ายชั้นข้างบน
สุดท้ายแล้วเนี่ย
พูนข้างบน มันจะมีจุดชมวิว
เราจะไปชมวิวกันแล้ว เราจะไปชมวิวกันแล้ว
มื้อนี้ก็พาเพิ่นขึ้นมาจุดชมวิวสูงสุดที่นักท่องเที่ยวจะขึ้นมาได้ คนมาหลายเด้ เร็วๆเร็วๆตกใจอีสังจะมัน ฟมตกใจฟมนี่บ่
โอ้ยอย่าต้องขี่ตกใจ
เพิ่น
เขามาให้เดียว
ปูพรมปูพรม แต่ว่าเขาไม่ให้เข้าไปบ่เอาเขาให้เข้าไปอยู่เลยเขาสิมีทางให้คนเข้าไปอยู่
ปลดรองเท้า
ฮะสิปลดรองเท้าย่างบ่
จะปลดรองเท้าอย่าง
พื้นเขามันดูได้
แม่นบ่กล้าเหยียบพื้นเขา
โอ้โห ปกติหม่องนี่เป็นอะไรเด้น้ำตก ข้างบน เขาว่าท่านจะเปิดเดี๋ยวเขาจะเปิด
ที่มีกำหนดเปิดด้วยเนาะ
มี อยู่จุดนี่เพิ่น จะปูพรมแบบนุ่มๆเลยให้คนเดิน เพราะว่าเขาส่วนใหญ่เขาจะ จุดนี้จะเป็นหม่องที่จัดงาน อันนี้มอง ประชาสัมพันธ์หรือว่าจะซื้อ ticket หรือว่าตั๋วนั่นเองนะทุกคน อันนี้เด้ข้างหน้า มองจุดส้ม
ตึกนี้มันบรรจุได้จักคน
เยอะ
ล้านครึ่งล้าน
โอ้หลายแสนคนอยู่แล้วนะ
ช่วงเทศกาล
โอ้เทศกาลช่วงปีใหม่มาก่อนโอ้เขามาแบบ คนแบบเต็มเลยหน้าห้าง คนจนแบบว่าเขาจุดพลุนะเขาจะไปอังกันอยู่ทางนั้นก็อังกันได้เพราะว่าเขาสิมาแบบ มารอส้มที่ เขาจุดพลุนะ สะพานตากสินก็เต็ม พอแล้วพี่น้อง ออกไปที่เจ้า <laughs>
เขาไปบ่ไล่เลยนะ
ไปออกเลยออกเลยออกเลยลันประตูออกเลย
เป็นบ่ไล่วะ
ออกข้างนอกก็จะมีร่มนิดนึง
โอ้ สุด
สุดๆปกติหาอยู่จุดนี่หาที่เข้าบ่ทันได้แบบว่ามีห้าน มี ร้านอีสังนะ ร้านอาหารนะ แต่ก่อนโอ้เขาจะให้เปิดให้ทุกคนแบบเขามาเดินได้เบิด
มันจะเป็นมุมสูงเนาะ กลางคืนนี่เขา เป็นไฟเป็นบ่เนี่ย
บ่แน่ใจนะน่าสิมีไฟอยู่ตอน
พอเห็นเสาไฟต่อ
เป็นกระจก
เป็นกระจก
ไปมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่เขาให้เขาไปชมวิวอะไร มองได้ล่ะ <laughs> แต่ก่อนวะแต่ก่อนแม่นเบิดเลยมองจุดชมวิวแต่ก่อนเพราะว่าห้านเขายังบ่ทันได้ซื้อเขามานะน่าสิแม่น นี่ขนาดสิซื้อเขามาหรือว่าเขาสิเช่าบ่แต่ก่อน
สิมีดนตรีสด
นี่เด้จุดชมวิวแบบกรุงเทพมหานคร สุดยอดเด้ ไฟขึ้นมาแบบจุดนี้คันบ้าไม้คนสจามาเที่ยว เขาจะบ่พาเลยที่สิขึ้นมาที่สิบ่ขึ้นมาจุดนี้ อยู่จุดนี้บ่ได้แม่นพื้นดินได้นี่ที่จะแน่เวียนเนี่ยจะแปลกอยู่บ่ นี่บ่ได้แม่นพื้นดินได้นี่
เป็นยังล่ะ
เป็นชั้นหนึ่งอีกพูนพื้นดินอยู่พูน
ใช่ก็
พื้นดินอยู่พูนอย่าจะขึ้นไป
โอ้
พื้นดินอยู่พูนพื้นดินอยู่พูน อยู่จุดเนี่ยเป็นสวนลอยฟ้าของApple Store
เอ้าหลอกตาตัวเนี่ย
หลอกตา
เออหลอกตา
นี่จุดเนี่ยเป็นสวนลอยฟ้าเดี๋ยวพาลงไปเบิ่ง
นี่หลอกตาเขาเว้ย หลอกตาเขาไหม
นั่นเลยตึกที่สูงที่สุดนี่
อะไรเอ้า
ตึกที่สูงที่สุด
อันนี้เนาะ
อยู่กรุงเทพมหานคร มาบอกนำในที่นี่ มาให้ FC เขาเห็นในเจ้าฮะเป็นจะได้มาขึ้นมาข้างบนของตึกไอคอนสยาม สูงสุดได้นี่ที่นักท่องเที่ยวจะขึ้นมาได้
บ่เคยขึ้นมาเนาะก็ขึ้นมาก็โอ้วิวงามพี่น้อง
สุดยอดเลยเนาะเห็นกรุงเทพเบื้องนี้แบบ ได้ทั่วถึงเลย
เบิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาเบิ่งเรือ
เรือล่องเรือนั่นเอง ไปเดี๋ยวพาลงแล้ววันนี้ เดี๋ยวยังบ่ทันได้จู้ใจบ่ขึ้นมาเนี่ย
ตอนนี้เฮาก็ เป็นทองกับป่วนๆเนาะเฮาก็
หิวข้าววะ
หิวข้าวเนาะมัน
โอ้ยพากันมาหิวข้าวล่ะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ศูนย์กับพา เพื่อนๆเพื่อนคนเดียวแหละเพื่อนๆก็ได้
เพื่อน
<laughs> พาเพื่อนมาเดินไอคอนสยามครั้งแรกนั่นเอง ก็ เป็นจะได้รู้สึกว่า งามอยู่
งามอยู่ บ่เคยมาก็งามเนาะ
งามบ่เคยมาจากเถื่อ
สัตว์บนสุดก็ เบิ่งมุมเบิ่งตึกป๊ามีแต่ตึกสูงๆ
แม่นเป็นตึกสูงๆงามๆเลย
มีค้างกันนี่ก็ตึกสูงๆนี่
แม่นอันนี้เป็นตึกที่สูงที่สุดแล้วในประเทศไทยแม่น ที่ว่าคลิปนี้ศูนย์ก็ได้พาเพิ่นมาเที่ยวมาเปิดหูเปิดตาเพิ่นก็ เฮ็ดช่อง YouTube อยู่แล้วแหละถ้า พี่น้องท่านใดสนใจอยากไป สนับสนุนติดตามเพิ่นได้เลยเดี๋ยวศูนย์ขึ้นให้ชื่อช่องเพิ่นนั่นเอง กาสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะจะได้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้แน่สุดท้ายนี้ก็ว่าคำว่าสบายดีสวัสดีคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย
สบายดี